บ่ายสามบ่ายสี่พี่น้อง แดดกำลัง แย่งตาดีๆ เมื่อยปะยาย <laughs>
ถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือบ่เฮ็ดเงินเหี่ยวไปให้ยายจักยี่สิบบาทแหน่
น้องอุ๋งอิงคือบ่เห็นเงินเฮียให้ยายแน่ติ
ยายรู้บ่หยุดตนยายบ่
ว่าเป็นเงินขวัญถุงให้ยายแน่บ่ติ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงพี่น้อง
ยายอยากถามมาหายายไปหามื้อแลงยายสิได้ถ่ายรูปบ่
บ่ทันแล้วพี่น้อง ภารกิจเก็บขยะยังไม่เสร็จ โอ้ยขยะ ขยะคักขยะแน่ทั้งล่มปิวพี่น้อง เป็นไรยายเมื่อยบ่
โอ้ยเมื่อยคัก เก็บซอยแน่เด้อ
เสร็จแล้วพี่ยังคำพาน
คุณพยาบาลแล้วนาง
เอาว่าหันคือเก็บเฮงเก็บน้ำกันอยู่
งากขงากอยู่พุ่น
วันนี้คือเห็นสองยายไปใส่พญาคำพานไปทางไหน
พุ่น
ไปใส่
พุ่น
เราไปเก็บทางพุ่นบ่
พุ่นเราไปเก็บทางพุ่น
อ๋อ
ไปรีนอนแล้วบ่บ่ได้พักผ่อน
ไปใส่ละปันนี้ ย่างหาพญาคำผานเก็บขยะทางใดพี่น้อง โอ้ยแดดคักแดดเนี่ย แดดจนแสบหนาหนาใหม่หมด ว่าสิไข่อยู่ดอกก็เลย ยากหลายก็เลยบ่ได้ไข่ ค่าแต่ยากเลยบ่ได้ไข่จ้อย <coughs> เอ้าคือบ่เห็น มีคำพานไปใส่ น้องเฟิร์สเห็นพ่อใหญ่คำพานบ่ลูก
พ่อใหญ่คำผานเห็นเลาเก็บอยู่หม้องหั้นอยู่ดีดี
ฮะ เอาละบักหลาคือบ่คือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
นี่แหม
ฮะ มื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียน
โอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนมึงสาวน้อย
มื้อคืนมึงสาวน้อย
กลับตีสอง
กลับตีสอง
ฮู้บ่ล่ะตื่นจักโมง
ตื่นจักโมงครับ
แปดโมงสิเก้าโมง
แปดโมง โอ้ก็เลยไปโรงเรียนบ่ทัน
แม่น
ก็เลยขอลาเลย
ครับ
โอเค
หมู่ตอนนั้นหมู่เพิ่นเคารพธงชาติสิเข้าห้องล่ะ
โอ้เพิ่นสิเคารพเพิ่นเคารพธงชาติแล้ว
แม่น
ใส่เพิ่นยังคำถามอยู่ทางใด ก็เห็นแต่ขวดน้ำถังน้ำ
ไอ้ที่เรามัดไว้นี่ครับ
กับถุงขยะ ฮะ
ขยะที่เรามัดไว้
อ๋อนี่ขยะที่เรามัดไว้ แล้วเราไปใส่หัน
อืม
เอ้าบ่แม่นเบาหวานเราขึ้นแล้วบ่เฟิร์ส ฮะ
ผู้ใดนอนอยู่หม้อง
คือบ่เห็น นอนอยู่ใส่ ขยะตัวนั้น
เอาขยะบ่ครับ
อ่า
ห่วยห่วยห่วย ผู้ใด
เอา ว่าเป็นขยะตัวนี้โอ้ยนึกว่ามันขยะ
โอ้ ไม่ใช่คำถามตัวนั้น ปาดขนาดนั้นนอนเรายังถือถุงขยะเลย
แม่นอีหยัง นอนกะสิ โอ้ขนาดนอนยังถือถุงขยะพี่น้องข่อยสมาอ่อนซ้อนเด้ พ่อใหญ่ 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 ลูกสแม่ เจ้าไม่หยังเจ้าคือนอนถืออันกอดขยะไว้
โอ้
เป็นไง โอ้ยเนาะ เอาให้เรานอนซะพี่น้อง โอ้ยลาผู้ใดก็ได้ ขนาดนอนหลับยังถือถุงขยะอยู่เว้ยโอ้ยสิคักสิแนวอุบาท ไปแม่น้องเฟิร์สไปเก็บขยะสอยยาย ยายเก็บขยะอยู่สองคนพุ่น แต่แล้วง่ายบ่เฮา โอ้แม่นเด้เฟิร์ส ปลุกพ่อใหญ่แม่ ปลุกปลุกพ่อใหญ่แม่
เราเป็นนอนของดี
มันบ่แม่นตะเวนสิแงะสิแดดสิไล่เล่า พ่อใหญ่
ๆไง ตื่นตื่น
ปลุกแล้วเนี่ย
ไปนอนหมองดีๆไป
เดี๋ยวมาใส่เสื้อสีดำๆข่อยนึกว่าแม่นถุงขยะ
โอ้ หลับไปยามใดวะ
เป็นไง
มา
เบิดมือเท่าคำ
หลับเฉยเลยวะ
เมื่อยบ่
เหลืออีกหลายอยู่ตัวนี้
เมื่อคืนข่อยได้ยินหนังตาอันพ่อยุทธเพิ่นประกาศหาพ่อใหญ่คำผานพ่อใหญ่คำผานมังกรอีสาน
อืม
<laughs> อยู่ทางใดติ
อืม
อยู่ทางใดจังใดนอนเฝ้าอันมองเก็บตั๋ว นอนเฝ้ามองเก็บตั๋วพี่น้องปูสาดนอนอยู่ข้างหลังมองเก็บตั๋วเลยพ่อใหญ่คำผาน
อืม
บ่ฟื้น
คนอัน เอฟ ซี แฟนคลับก็ถามมาอยู่เด้
ถามว่า
ว่างานเมื่อคืนคนหลายบ่พ่อใหญ่พะนะบ่ทันได้ตอบเพิ่นอยู่
อืม
หลายอยู่พี่น้องอาญะอยู่
หลายกว่าทุกครั้งทุกปีที่เฮาเคยจัดมาเนาะพ่อใหญ่เนาะซึ่งเฮาก็บ่ได้คาดหวังอีหยังดอกพี่น้องได้เท่าใดก็พอใจหมด
แม่น แม่น อืม อืม
ดีใจหมดนั่นล่ะถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันหลายบางคนก็โทรมาถามตะเช้า
อืม
พ่อใหญ่เป็นห่วงอืมเป็นห่วงหมอลำเป็นจังใดมื้อคืนจังซี่แหม
อืม อืมเทิงหมอลำดังก็หลายเมื่อคืนนี้
หมอลำดังหลายติมื้อคืน
อืม ไอ้บ่ว่าสิเป็นแพรวพราวใหม่พัชรีจั่งซี้ก็เล่นอยู่ใกล้ๆเด้
อ๋อเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เมื่อคืนก็ได้ เออแต่ว่าก็ก็ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยอมรับว่าใจหลายอีหลี
เอาพ่อใหญ่เจ้าแสบตาบ่เจ้าคือบ่มื่นตาบ่
อืม บ่ไหวแหมเมื่อย
<laughs>
แค่ก็สิเก็บคันบ่แล้วก็มื้ออื่นเราจั่งมาเก็บต่อเนาะสมมุติว่าลางเที่ยค่ำแหน่ก็ก็พอซะพากันพอซะ
ก็ว่าซาใจข่อยอยากข่อยอยากเฮ็ด
ให้แล้วมื้อนี้ติ
เออข่อยอยากเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้คือว่ามันเฮ็ดยามมื้อคืนยังดีกว่า
อืม
<laughs> จั่งซี้แหมภาษามันก็สิเป็นหลายมื้อจั่งซี้นะ
อืมนั่นล่ะเมื่อคืนคนหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าอ่าบัตรก็ก็เด็กจั่งเด็กน้อยจั่งซี้ส่ำน้องเฟิร์สจั่งซี้เราก็บ่ได้เก็บพี่น้อง
บ่ได้เก็บบ่ได้เก็บหมดอืม
เออบ่ได้เก็บถ้าบ่แม่นนักเรียนแบบใหญ่อีหลีจั่งซี้เราก็บ่เก็บเออ
เก็บก็เก็บห้าสิบบาทก็บ่เก็บเมื่อคืนนี่คนหลายอยู่พี่น้องคนในงานหลายอยู่
อืม
แต่ว่าถามว่าเก็บบัตรได้หลายบ่ก็ก็ก็บ่ถึงกับว่าหลายคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
คนคือว่า
อันหนึ่งก็ไทบ้านผู้เพิ่นมาช่วยการช่วยงานเราก็บ่เก็บนำเพิ่นเออจั่งซี้แหมพี่น้อง
อ่าอันนึงก็ไทบ้าน ค่ะ เด็กน้อยก็บ่ก็บ่เก็บ
อืมเด็กเด็กน้อยก็บ่เก็บอืมแล้วก็บัตรราคาก็ราคาเดียวก็หนึ่งร้อยบาทอ่าถ้าเด็กโตแหน่ขึ้นมาก็ห้าสิบบาท
ค่ะเด็กน้อยอีหลีอ่า ห้าสิบบาทค่ะ
แต่ว่าถ้าเด็กน้อยส่ำน้องเฟิร์สจั่งซี้ก็ ป.สาม ป.สี่จั่งซี้ก็บ่เก็บ
ค่ะ
เราก็ให้เขาฟรีไปเลยก็ถือว่าเราเอามาสมโภชซะเนาะอ่ามาสมโภชอ่าเสพสร้าง
มาให้
องค์พระธาตุเรา
แม่นค่ะมาให้พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่น
อ่าให้ อืมได้เบิ่งกัน เออ นั่นล่ะมื้อคืนก็บ่มีผู้ต่อบ่มีผู้ต่อดอกบางท่านอ่าบางบางคนคือจั่งในหมู่บ้านจั่งซี้เพิ่นมาช่วยงานเราก็เราก็ว่าเราบ่เก็บอืมบ่บ่เอาดอกแม่จั่งซี้บางท่านเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญเพิ่นก็ว่าให้แม่ให้ให้แม่อั่นซื้อซะให้แม่ซื้อบัตรซะอ่าหรือว่าบ่ต้องอันนี้ก็ได้ถือว่าแม่อ่าเฮ็ดบุญนำจั่งซี้ล่ะเออเพิ่นก็เอาเงินหยอดใส่บาตรใส่หยังเลยเออเนาะพี่น้องก็เป็นบุญเป็นกุศลอีหลีแล้วทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นแผ่เงินแม่นบ่เมื่อคืน
อืม แม่นค่ะได้หมื่นกว่าบาท
ช่วงใดบุพอพ่อใหญ่ผานบ่บ่เห็นเลยเมื่อคืนก็น็อกไปรอบหนึ่งพี่น้องน็อกไปรอบหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาอ่าตื่นขึ้นมาประมาณจักตีหนึ่งกว่าๆอืมตีหนึ่งกว่าๆก็ก็ว่าเออเซาเซาขายบัตรซะเออพอและล่ะอันผู้ใดเพิ่นมาช้าก็ให้เพิ่นเข้าฟรีโลดเออเปิดเลย เปิดเอ่อเพิ่งหน้าเปิดเลยจั่งซี้ล่ะอืมนั่นล่ะพี่น้องอืมครับมาที่นี่ก็สิว่าจั่งใดล่ะ ก็นี่ล่ะ ก็เฮ็ดไปที่จริงแล้วเพิ่นก็มาซอยงานหลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าก็แบ่งกันไปเนาะ ผู้ชายก็ไปส่งเต็นท์ซึ่งเต็นท์นี่ก็ ก็หลาย เฉพาะเต็นท์ที่กลาง เต็นท์น้อยที่ยืมเช่านำวัดมาจังซี่กับ สามสิบ สามสิบกว่าเต็นท์ เออสามสิบกว่าเต็นท์บัดนี้แม่ยิ่งก็เพิ่นก็ล้างถ้วยล้างหยังอยู่ทางโรงครัวเฮาก็มาเก็บ ขยะรอนี่ก็นี่คุณแม่ก็มาซอยอีกแล้วคนหนึ่งละตัวนี้คุณแม่ทิน เออพี่น้องป่ะเฮาเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วอืม เอาจังซั่นพี่น้อง อ่าบ่บ่บ่ต้องห่วงพยาผานก็คือคนหลายคนอาญะ สาวน้อยที่สุดแล้วพ่อสอนี่ที่สุดแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเก็บขยงขยะบางบางท่านว่า อันพยายเฮ็ดอันเวียกแล้วไปคันบ่ทันแล้วสิไปซอยเด้อก็คือสิอยู่ใกล้ๆจังซี่ล่ะอืมพี่น้องก็ใกล้แล้วแล้วล่ะ ใกล้แล้วแล้ว ถ้าชาวบ้านก็มาซอยกันหลายอยู่ นะหูหน้าตาก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขึ้นฮอดคือเก่าหลายๆท่านก็ถามมาพ่อใหญ่วันที่ยี่สิบก็อยู่ใกล้บ้านเจ้าเด้ เจ้าสิไปบ่อ่าอยู่อยู่เสลภูมินี่เอง อ่าบ่บ่ไกลปานใดถ้าสิเว้าแล้วก็สิ ประมาณจักหกสิบโลได้บ่ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ ก็ กับกับกับบ่ทันได้ยืนยันว่าสิไปได้บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็เท่าใดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้
เก้า
วันที่สิบเก้ามื้ออื่นแล้ว แล้วมื้อนี้ก็ก็ยังถือว่าบ่ทันได้แล้วงานเนาะพี่น้อง บ่ทันได้แล้วงานปานใด ก็ คันคันบ่เมื่อยอีหลีก็อยากไปให้กำลังใจลูกสาว อยู่ดอกมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ก็บ่เห็นลูกสาวไอ้ ตอน ตอนเพิ่นออกมาร้องเพลงไอ้ช่วงนั้นก็น็อกไปอีกเด้นั่น น็อกไปอีก
บ่เห็นเลยเมื่อคืนเขาบ่เห็น
อืม
ช่วงเช็คเศร้าก็ได้ยินแต่เสียงช่วง
อืม
ออกมาร้องเพลงก็ได้ยินแต่เสียง
ก็ส่วนหนึ่งก็ไปเบิ่งรถล่าอยู่ทางพุ่นซอย อ่าเพิ่น ก็ได้ยินเสียงอยู่ดอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเสียงคนเฮอยู่ เออเจ้าของก็ติดภารกิจรถรถก็อ่าตกถนนก็มีเมื่อคืนนี่แต่ก็บ่ได้รับบาดเจ็บอีหยังดอกพี่น้องเพิ่นหลบกันเพิ่นหลบกันบ่หวิดแล้วบัดทีนี้มัน มันมันมืดเนาะมืดแน่ก็ก็เลยล้อข้างนึงก็เลย อ่าเหยียบหม่องขอบถนนมันก็เลยตูดดูดลงซื่อๆก็ไปอำนวยความสะดวกให้เพิ่น บัดทีนี้ก็กลับขึ้นมาก็ ก็พักแต่ว่าช่วงที่อุ๋งอิ๋งออกจากงาน แสดงเสร็จแล้วก็ได้ก็ได้ส่งลูกสาวอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เคาะเพราะว่า ย่านนางอันพักผ่อนบ่พอก็เห็นรถตู้ออกไปอยู่กะ อ่ากะโบกมือบ๊ายบายให้ให้ลูกสาวอยู่แต่ว่านางเห็นบ่เห็นบ่ฮู้ แต่ว่าแม่น้อยก็น่าคันบ่หลับพ่อเอกจังซี่ก็น่าสิเห็นพ่อใหญ่ผานอยู่ดอกเทิงรถมันหลายช่วงนั้นลบกันก็เลยไปโบกให้ รถพ่อเอกออกไป จากงานเทิงบอสโจนั่นล่ะพี่น้องเอ้าขอบคุณทุกท่านที่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานมื้อนี้พี่น้องถ้าบ่มี เอฟ ซี แฟนคลับ ก็คือสิบ่งานนี้ก็คือสิประสบความสำเร็จบ่ได้พี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ